เอ็ดดี้เฮิร์นเรียกร้องให้มีการรีแมตช์ระหว่างเบเทอร์บิเยฟบิววอล โดยล่าสุดนั้นศึกชิงแชมป์โลกเพียงหนึ่งเดียวในรุ่นไลท์เฮฟวีเวทระหว่างอาร์เธอร์เบเทอร์บิเยฟกับทางดิมิทรีบิวอลถือเป็นการแข่งขันชกมวยที่ดุเดือดและเข้มข้นซึ่งจบลงด้วยชัยชนะของอาร์เธอร์เบเทอร์บิเยฟที่สามารถเอาชนะคะแนนด้วยเสียงข้างมากอย่างขาดลอยซึ่งทางเอ็ดดี้เฮิร์นโปรโมเตอร์ร่วมของทางดิมิทรีบิวอลได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงการให้คะแนนในการชกครั้งนี้ว่าเราได้เห็นการชกครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งและเป็นตัวอย่างของการชกมวยผมไม่อยากดูหมิ่นอาร์เธอร์เบเทอร์บิเยฟเพราะเขาเป็นนักชกที่เหลือเชื่อแต่ผมรู้สึกแย่ที่หลังจากการทำงานหนักมาตลอดชีวิตของทางดิมิทรีบิวอลทำให้เขาไม่ได้เป็นแชมป์โลกไร้พ่ายอีกต่อไปเขาชนะการชกในครั้งนี้แต่กรรมการกลับให้ทางอาร์เธอร์เบเทอร์บิเยฟชนะผมว่ามันไม่ถูกต้องเอ็ดดี้เฮิร์นเขายังได้กล่าวต่ออีกว่าเตอร์กี้อาราซิสเขาเคยกล่าวไว้ว่าหากการชกจบลงด้วยการตัดสินที่ผิดพลาดก็จะต้องมีการชกกันใหม่ซึ่งอาราซิสกล่าวหลังจากการชกว่าเขาคิดว่าทางบิวอลน่าจะชนะไปด้วยคะแนน หนึ่งร้อยสิบห้าต่อหนึ่งร้อยสิบสาม และเขาพยายามเปิดไฟเขียวให้มีการชกกันใหม่เรารู้ว่าเขาเป็นคนพูดจริงทำจริงเอ็ดดี้เฮิร์นกล่าวถึงอาราซิสผมว่าต้องมีการชกกันใหม่แน่เบเทอร์บิเยฟจะมีการชกอีกไหมผมไม่แน่ใจแต่สำหรับดิมิทรีบิวอลผมว่าเขาเป็นนักชกที่ยอดเยี่ยมมากในไฟต์นี้เขาแสดงฝีมือได้อย่างสมบูรณ์แบบและคุณรู้ไหมว่าบิวอลเขายังทำมันได้ดีกว่านี้อีกเขาแสดงถึงสมาธิทักษะและการป้องกันตัวอย่างแท้จริงโดยเขามีทั้งรุกและรับในการชกในไฟต์นี้เอ็ดดี้เฮิร์นกล่าวนั่นเอง